สวัสดีนักเรียนป .5 ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องถัดจากคลิปที่แล้วเนาะคลิปที่แล้วเราทำการคูณเสร็จเรียบร้อยใช่ไม่ใช่นะครับ หลักการก็ว่ายังไงนะการคูณปกติใช่ไหมครับ แล้วก็เติมจุดเอาตอนสุดท้ายถูกไม่ถูกนะครับ วันนี้มาลองดูการหารกันบ้างนะครับเพราะบวกลบเรียนไปแล้วการคูณเรียนไปแล้ว วันนี้มาดูการหารนะครับ การหารทศนิยมนะครับ มาดูว่าทำอย่างไรเนาะก่อนจะไปดูการหารทศนิยมครับ ทบทวนความรู้เก่าแก่ก่อนนะครับ728 หารด้วย 4 นะครับ อันนี้เรียนมาตั้งแต่ป .2 แล้วใช่ไม่ใช่การหารแบบนี้นะครับ เอามาลองดูซิ ทบทวนนะครับ ทบทวน แต่ขอใช้ความรู้ป .4 ได้ไหมมาลองดูความรู้ป .4 ยังเหลือไหมครับ หารสั้นนั่นเองนะครับ ความรู้ป .4 คือการหารสั้นเนาะ4ครับ หารสั้นโค้งๆ ขีดบนขีดล่างจำได้ไหมหารสั้น หารสั้นเราขีดข้างล่างนะครับ ถ้าหารยาวเราขีดข้างบนได้นะหารสั้นนะครับ หารด้วย700นะครับ4หาร728นะครับ อันนี้ในใจนะครับ ทดไว้ในใจนั่นเองเอามาลองดูครับ ขั้นแรกครับ การหารเราจะหารจากหน้าไปหลังนะเอา4หาร7ครับ หมายความว่ามีลูกอม7เม็ดแบ่งให้เด็ก4คนแบบนี้แบ่งได้ไหมแบ่งได้นะครับ แบ่งได้เนาะ7เม็ดแบ่งให้เด็ก4คนสบายๆเลยนะครับ นั่นหมายความว่าท่องสูตรคูณแม่4ให้ได้ใกล้เคียงแต่ไม่เกิน7ครับ ลองท่องดูซิ4 1 4 4 2 8 ถ้า4 2เกินไหมเกินนะครับ4 2 8เกินได้แค่กี่ครั้งได้แค่ครั้งเดียวเนาะใส่เข้าไปนะครับ4 1 4มาจากไหนนะครับมาจากท่องสูตรคูณนะครับอันนี้4 1 4เลขที่ท่องสูตรคูณได้4เก็บไว้ในใจโอเคไหม4 1 4เก็บในใจนะครับไอ้4 1 4ไอ้4ที่เก็บในใจเรานะครับกับโจทย์ของเราคือ7ใช่ไหมเอามาลบกันสิ7กับ4ลบกันเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ3นะครับก็ต้องทด3ไปพอทด3ไปนะครับอันนี้ทบทวนให้นะพอทด3ไปมันจะรวมร่างครับมันจะรวมร่างกันนะครับจะกลายเป็น32นะกลายเป็น32โอเคนะนั่นหมายความว่าเราต้องเอา4หาร32ครับท่องสูตรคูณแม่4ให้ใกล้เคียงแต่ไม่เกิน32ครับท่องดูซิ4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32พอดีไหมพอดีเลยครับได้กี่ครั้งครับได้8ครั้งนะครับเพราะอะไรเพราะเราท่องสูตรคูณใช่ไหมเมื่อกี้3 4 8เท่าไหร่ท่องสูตรคูณเมื่อกี้4 8 32ใช่ไหมครับเนี่ยท่องสูตรคูณใช่ไหม4 8 32 4 8 32เก็บ32ที่ท่องไว้ในใจนะครับ32ที่ได้จากการท่องสูตรคูณเมื่อกี้นะครับที่เราเก็บไว้ในใจกับ32ของโจทย์เอามาลบกันสิ32ลบ32เหลือเศษไหมครับ ไม่เหลือเศษนะครับถ้าไม่เหลือเศษก็ไม่ต้องทดโอเคนะครับพอไม่ต้องทดก็ทำไงต่อก็ตัวหลังก็จะกลายเป็น8เหมือนเดิมนะครับเพราะไม่มีตัวทดมาเพิ่มไงได้นะครับก็ขั้นตอนต่อไปก็เอา8กับ4มาหารกันครับท่องสูตรคูณแม่4ให้ใกล้เคียงแต่ไม่เกิน8ครับได้กี่ครั้งดี4 1 4 4 2 8พอดีอีกแล้วไหมพอดีอีกแล้วครับได้กี่ครั้งได้2ครั้งใช่ไม่ใช่ได้2ครั้งนะครับก็4 2 8 4 2 8โอเคไหมเก็บ8ไว้ในใจนะครับที่ได้จากการท่องสูตรคูณ8ในใจเรานะครับที่เราเก็บเอาไว้จากการท่องสูตรคูณกับ8ของโจทย์ลบกันหมดไหมหมดครับคำว่าหมดแสดงว่าเศษเป็นอะไรครับ เศษเป็นอะไร เศษเป็น0เศษเป็น0แบบนี้ต้องใส่ไหมไม่ต้องใส่นะไม่ต้องใส่นะครับแล้วเสร็จยังเสร็จเรียบร้อยนะครับได้ไหม ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ182ได้นะครับนี่คือการหารสั้นนะทบทวนให้นะครับย้ำนะครูย้ำตั้งแต่ป .4 แล้วนะครับว่าฝึกการทำหารสั้นให้เป็นนะครับเพราะเราจะใช้เยอะมากนะครับใช้เยอะมากนะครับ ได้นะนี่คือการทบทวนความรู้นะครับถ้าหารยาวก็เป็นความรู้ป .2 นะครับแต่นี่หารสั้นเป็นความรู้ป .4 นั่นเองได้นะอ้าวมาลองดูของเราครับ ซึ่งการหารทศนิยมลูกก็คล้ายกันนะครับคล้ายกันกับการหารแบบจำนวนนับเมื่อกี้นะครับการหารป .5 ของเราเนี่ยก็คล้ายกับการหารป .4 และป .2 นั่นเองนะครับทำยังไงนะครับกฎของเรานะครับก็หารปกติครับ หารปกติทำยังไงหารปกติก็แบบเมื่อกี้ครับเนี่ยเขาเรียกหารปกติ <laughs> ได้ไหมหารปกติครับ แต่เมื่อเจอจุดให้เติมจุดครับ เมื่อเจอจุดให้เติมจุด นะครับย้ำอีกหนึ่งรอบอ้าวการหารทศนิยมว่ายังไงครับหารทศนิยมสามารถทำได้โดยหารปกติ เมื่อเจอจุดให้เติมจุดหารปกติเมื่อเจอจุดให้เติมจุดดังนั้นครูสรุปให้เลยนะการบวกการลบและการหาร3อันนี้นะบวกลบหารครับต้องวางจุดให้ตรงกัน แต่การคูณต้องตรงไหมไม่ต้องครับเพราะการคูณเราจะเติมตอนสุดท้ายโอเคไม่ต้องนับตำแหน่งอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเติมนะครับย้ำอีกหนึ่งรอบบวกลบหารต้องวางจุดให้ตรงกันนะครับ ได้นะครับอ้าวมาลองดูซิ ข้อแรกครับ 7.28 หารด้วย4คุ้นคุ้นไหม คุ้นคุ้นนะครับต้องคุ้นนะครับถามว่าทำไมต้องคุ้นเพราะ ทำไปยัง ทำไปแล้วมันคล้ายๆกันแหละกับเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้หารสั้นนะรอบนี้หารยาวครับมาหารยาวสิ ยิ่งเรียนยิ่งถดถอยใช่ไหมเมื่อกี้อยู่ป .4 ดีๆนี่กลับมาอยู่ป .2 นะครับเอามาลองดูสิเผื่อบางคนบอกหารสั้นครูเมื่อกี้ฟังหลายรอบแล้วลืมไปแล้วลองดูหารยาวก็ได้ครับอย่างน้อยทำหารยาวมาก็ยังดีนะครับมาก็ยังดีเนาะ สัญญาการหารยาวนะครับขีดด้านบนนะครับด้านหน้าใส่ตัวหารตัวหารจะอยู่หลังเครื่องหมายหารโอเคนะครับด้านในใส่ตัวตั้งตัวตั้งเราคือ 7.28 ได้นะครับเหมือนเดิมเอามาหารเหมือนเดิมครับ4หาร7ครับ มีลูกอมอยู่7เม็ดแบ่งให้เด็ก4คนแบ่งได้ไหมแบ่งได้ท่องสูตรคูณครับสูตรคูณแม่4ให้ใกล้เคียงแต่ไม่เกิน7ได้กี่ครั้งได้1ครั้งเนาะ4เนี่ยได้1ครั้งนะครับแล้วก็ต้องสูตรคูณเนาะ4 1 4นะครับ4 1 4 4 1 4เกิดจากการท่องสูตรคูณนะเนี่ย3ตัวเนี้ย4 1 4ได้นะครับ4 1 4นะครับ ท่องสูตรคูณทำไงกันครับลบเนาะท่องสูตรคูณลบนะครับ7ลบ4เหลือ3ลบแล้วดึงนะครับดึง2มานะครับเจอจุดย่างเจอจุดแล้วครับให้เติมจุดครับ แค่นี้เองเห็นไหมจุดมันจะตรงกันได้ไหมครับ เมื่อเจอจุดให้เติมจุดนะอ้าวดังนั้นครับหารต่อครับ จุดมาเอามาแค่นี้แหละนะครับหารต่อครับ4หารใคร4หาร32ครับท่องสูตรคูณแม่4ให้ใกล้เคียงแต่ไม่เกิน32ครับ4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32นะครับ ได้กี่ครั้งได้8ครั้งเนาะ4 8 32เอามายังไงเนี่ยมาจากการท่องสูตรคูณไงลูกเนี่ย4 8 32 4 8 32นะครับ เอามาทำไงกันครับท่องสูตรคูณลบใช่ไหมท่องสูตรคูณแล้วก็ลบกันนะครับ32ลบ32เหลือ0นะครับทำไงต่อดึงครับ ดึง8ใช่ไหมดึง8ครับเอา4หารคลาย4หาร8ครับ4 1 4 4 2 8ได้2ครั้งใช่ไหม4 2 8มายังไงย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับเหมือนสอนเด็กป .2 เลยนะครับ4 2 8เนี่ยมาจากการท่องสูตรคูณไง4 2 8นะครับท่องสูตรคูณลบใช่ไหมลบลบอ้าวเหลืออะไร ลบแล้วดึงมีให้ดึงไหมไม่มีจบยังจบแล้วตอบเท่าไหร่ครูมั่นใจมากข้อนี้ตอบ0นะครับใครตอบ0เชิญป .2 ใหม่นะครับเชิญไปอยู่ป .2 ใหม่นะครับ การตอบการหารยาวแบบนี้นะครับคำตอบการหารยาวเนี่ยอยู่ตรงไหน อยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนนะหารสั้นเนี่ยหารสั้นอยู่ข้างล่างนะนี่หารสั้นอยู่ข้างล่างอย่าสับสนนะอ้าวขีดได้ดูอีกก็ได้อะ หารสั้นอยู่นี่นะคำตอบนะหารสั้นอยู่นี่นะแต่หารยาวอยู่ไหน หารยาวอยู่ข้างบนครับ ถ้าไม่ดูจุดนะดูแต่ตัวเลขนะครับมี1มี8มี2ใช่ไหม อันนี้ก็182เหมือนกันไหม คล้ายๆกันถูกไม่ถูกนะครับดังนั้นนักเรียนทุกคนหารทศนิยมเป็นถ้านักเรียนสามารถหารเลขตอนป .2 ได้กูใช้คำนี้นะครับนั้นถ้าเกิดใคร หารเลขทศนิยมแบบนี้ไม่เป็นนะครับแสดงว่านักเรียน ควรจะทบทวนเยอะๆเลยนะครับเพราะเป็นความรู้ป .2 เองเห็นไหมเนี่ยความรู้ป .2 ก็ทำได้แล้วนะครับ แค่วางจุดเพิ่มเนี่ยแค่เพิ่มจุดแค่นี้นะครับได้นะข้อนี้ตอบ 1.82 นะครับลองดูโจทย์ข้อต่อไปนะครับ 38.45 ครับหารด้วย5นะครับ ก็ทำยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ ข้อนี้หารสั้นหารยาวดีเอาหารสั้นแล้วกันนะครับหารสั้นแล้วกันนะครับ หารสั้นเนาะเอา5ไว้นอกนะครับคำตอบอยู่ข้างล่างนะโอเคตัวตั้งครับ 38.45 ไว้ข้างใน นะครับเอาวางจุดให้ชัดนิดหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับเอา5หารใครครับตัวแรกเนาะ5หารตัวแรกก่อนนะครับหารจากซ้ายไปขวานะเวลาหารนะครับหน้าไปหลังเวลาคูณจากหลังมาหน้านะอย่าสลับกันนะครับเอา5หาร3ครับ มีลูกอม3เม็ดแบ่งให้เด็ก5คนแบ่งได้ไหมไม่ได้ครับคำว่าไม่ได้นี่ได้กี่ครั้ง ไม่ได้ก็คือ0ครั้ง โอเคไหม ไม่ได้ก็คือ0ไง นะครับดังนั้นเมื่อกี้ครับ5หาร3ได้ไหมไม่ได้ได้0ครั้งก็คือไม่ได้นะครับก็ขยายไปครับ กลายเป็น38มีลูกอมอยู่38เม็ดแบ่งให้เด็ก5คนแบ่งได้ไหมแบ่งได้นะครับท่องสูตรคูณแม่5ให้ใกล้เคียงแต่ไม่เกิน38ครับท่อง4 5 1 5 5 2 10 5 35 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 8เกินไหม5 8 40มันเกินลูก ใช่ไหม5 8 40มันเกินได้แค่5 7ครับ5 7เท่าไหร่5 7 35 5 7 35ท่องสูตรคูณแล้วเก็บไว้ในใจนะได้35ใช่ไหมเอาเก็บ35ไว้ในใจครับเอา35ในใจเราของเราที่เกิดจากการท่องสูตรคูณเมื่อกี้นะครับลบกับโจทย์ครับโจทย์คือ38ใช่ไหมใช่ลบกันซิ38 35ลบกันเหลือเท่าไหร่ครับ38 35ลบกันเหลือ3นั่นหมายความว่าตัวต่อไปครับก่อนที่เราจะทำการหารเราต้อง ทดอะไรไปก่อน ทด3ไปก่อนนะครับเอาทด3นะครับได้นะซึ่งพอทด3มันจะกลายร่างกลายเป็นเท่าไหร่กลายเป็น34โอเคไหมเนี่ยมันจะกลายเป็น34นะได้นะครับ แต่ก่อนจะไปหารครับเจอใครเนี่ยจะเอกับจุดนะครับก็วางจุดให้ตรงกันได้ไหมครับเนี่ยวางจุดให้ตรงกันไหมจะเอก็เติมซะก่อนนะครับเดี๋ยวลืมนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็หารเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ยจุดมาแค่นี้เองจริงๆนะครับ ที่เหลือก็เนี่ยหารป .4 อีกนะครับ5หาร34ครับท่องสูตรคูณแม่5ให้ใกล้เคียงแต่ไม่เกิน34ครับ5 6 30ใช่ไหมเราท่องแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมครับ5 7 35เกินไหม5 7เกินครับก็ลดลงมาเหลือ6ใช่ไหม5 6ใช่ไหมครับ5 6เท่าไหร่5 6 30 5 6 30 5 6 30ท่องสูตรคูณแล้วเก็บ30โอเคไหมครับ30ในใจเราที่เราท่องสูตรคูณเมื่อกี้ครับกับโจทย์เรา34เนี่ยเอามาลบกันซิ เหลือเท่าไหร่ครับ34กับ30ลบกันเหลือเศษ4นั่นหมายความว่าตัวต่อไปครับเราต้องทดอะไรไป เราต้องทด4ไปจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับพอทด4กลายเป็น40 45ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเอา5ไปหารครับท่องสูตรคูณแม่5ให้ใกล้เคียงแต่ไม่เกิน45ครับได้กี่ครั้ง5 5 6 30ใช่ไหมเมื่อกี้5 7 35 5 8 40 5 9 45พอดีไหม โอ้พอดีเลยได้กี่ครั้งได้9ครั้งครับ5 9 45นะครับ5 9 45 5 9 45ท่องสูตรคูณ แล้วได้45ใช่ไหมเก็บไว้ในใจนะครับ45ที่ได้จากการท่องสูตรคูณเมื่อกี้นะครับที่เก็บไว้ในใจของเรากับโจทย์ ลบกันสิ45ลบ45เหลืออะไรครับ เหลือ0เหลือ0นะครับเหลือ0ก็คือเศษ0ถูกไม่ถูก นะครับเศษ0แสดงว่าจบยังจบแล้วนะครับเพราะไม่มีตัวให้หารแล้วใช่ไม่ใช่นะครับนั้นข้อนี้ตอบตรงนี้เลย ตอบ 7.69 นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งนักเรียนฟังครูอธิบายเนี่ยบางทีมันอาจจะนานนะครับแต่ถ้าเกิดนักเรียนฝึกหารสั้นให้คล่องๆอะลูก จะหารเร็วมากนะครับเร็วกว่าการหารยาวเยอะมากเลยนะครับเพราะทุกอย่างมันคิดในใจหมดเลยนะครับมันฝึกคิดในสมองเราหมดเลยนะครับได้นะเนี่ยสังเกตก็ได้เนี่ยเหมือนข้อหนึ่งเนี่ยเห็นไหม ถ้าหารยาวเป็นไงยาวสมชื่อนะครับหารสั้นเป็นไง2บรรทัดเสร็จใช่ไม่ใช่ นะครับดังนั้นฝึกครับฝึกคณิตศาสตร์ต้องฝึกนะครับเอาลองดูตัวอย่างสักหนึ่งข้อครับ ข้อสุดท้ายครับ 9.88 หารด้วย 26อ๋อ 9.88 หารด้วย 26 นะครับ ก่อนจะหารสั้นหารยาว หลักสังเกตอีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยากให้นักเรียนสังเกตคือเหมือนข้อนี้มันหารด้วย 26 นั่นหมายความว่านักเรียนต้องท่องสูตรคูณแม่ 26 ให้ได้ท่องได้ไหมครับ ไม่ได้เนาะครูเชื่อว่านักเรียนท่องไม่ได้นะครับถามว่าครูท่องได้ไหมครูก็บอกว่าครูก็ท่องไม่ได้นะครับบอกเลยนะครับครูท่องได้แค่ถึง 25 นะครับ26 ก็ท่องไม่ได้เหมือนกันนะครับถ้าท่องไม่ได้ทำยังไงครับถ้าท่องไม่ได้แบบนี้ควรจะหารยาวโอเคไหม โจทย์ข้างบนน่ะจริงๆแล้วทุกข้อนะครับเนี่ยหาร4หาร5เนี่ยควรจะหารสั้นเพราะเราท่องสูตรคูณได้ใช่ไหมแต่เหมือน 26 แบบนี้ท่องสูตรคูณไม่ได้ครับถ้าท่องไม่ได้ควรจะหารยาวเพราะถ้าเกิดเราท่องสูตรคูณก็ยังไม่ได้แล้วต้องไปลบเลขในใจอีกโอ้มั่วครับได้นะครับข้อนี้ควรจะหารยาวเนาะเอาหารยาวครับโค้งๆใช่ไหมแล้วขีดด้านบนนะครับ ตัวหาร 26 ครับตัวตั้ง 9.88 ดังนั้นทุกข้อนะครับที่ต้องใช้การหารยาวนะครับ ก็คือตัวเลขที่นักเรียนท่องสูตรคูณไม่ได้แบบนี้นะครับให้นักเรียนเอาฟังดีๆนะครับสร้างสูตรคูณด้วยนะ ลงในแบบฝึกนั่นแหละหาที่ว่างๆนะครับในหน้านั้นนะสร้างให้ครูด้วยสร้างให้ครูดูถามว่าทำไมต้องสร้างให้ครูดูเพราะถ้าเกิดนักเรียนสร้างให้ครูดูครูเชื่อว่านะครับนักเรียนน่าจะทำเองนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่สร้างให้ครูดูเนี่ยเดี๋ยววันที่เจอกันที่โรงเรียนอาจจะให้นักเรียนท่องสูตรคูณให้ฟังหน่อยยกตัวอย่างเช่นโจทย์ข้อนี้ถ้าเกิดนักเรียนไม่สร้างสูตรคูณให้ครูดูก็ไหนเอาลองหา26คูณ7ให้ครูซิ26คูณ3ให้ครูซิหรือว่าท่องสูตรคูณแม่26ให้ครูฟังซิโอเคไหมครับสร้างไว้หน่อยเถอะนะครับมันสะดวกกับตัวเรานั่นแหละนะครับมันสะดวกกับตัวเราได้ฝึกทั้งการหารและการคูณด้วยนะครับเอามาลองดูเลยนะครับโจทย์ข้อนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับพอสร้างสูตรคูณเสร็จเรียบร้อยนะครับจัดการหารซิ26หาร9ครับ ตัวแรกนะ26หาร9ครับมีลูกอม9เม็ดแบ่งให้เด็ก26คนแบบนี้แบ่งได้ไหม แบ่งไม่ได้นะครับการหารการแบ่งนะ แบ่งไม่ได้ก็คือได้กี่ครั้ง แบ่งไม่ได้คือได้0ครั้งใช่ไหมใช่ได้0ครั้ง นะครับแบ่งไม่ได้คือได้0ครั้ง คำว่า0ครั้งคือไม่ได้ใช่ไม่ใช่นะครับนั้นเมื่อกี้26หาร9ไม่ได้ครับขยายครับ ขยายครับขยายเป็น98ใช่ไหมใช่แต่ระหว่างที่เราขยายเจอใครแล้วเจอจุดใช่ไหมครับเจอจุดใส่จุดก่อน เดี๋ยวลืมเห็นไหมวางจุดให้ตรงกันนะครับก็หารต่อนะครับเนี่ยจุดโผล่มาแค่นี้จริงๆนะครับ ที่เหลือความรู้ป .2 ป .4 หมดเลยนะครับความรู้ป .2 ป .3 ป .4 หมดเลยนะครับจุดโผล่แค่นี้จริงๆนะครับเอาไปต่อนะครับ26หาร98ลูกมีลูกอม98เม็ดครับแบ่งให้เด็ก26คนแบ่งได้ไหม แบ่งได้แล้วนะครับแบ่งได้แล้วนะครับได้กี่ครั้งล่ะไปดูสิครับท่องสูตรคูณแม่26ให้ใกล้เคียงแต่ไม่เกิน98ดูในสูตรคูณเลยครับเพราะครูให้ทำแล้วนะครับ4ได้ไหม4ไม่ได้นี่เกินใช่ไหมอยากได้แค่98เองนะครับ แสดงว่าได้กี่ครั้งเนี่ยได้3ครั้งนะครับได้3ครั้งเนาะนั้น3ครั้ง ใส่3นะครับใส่3นะครับได้3ครั้งนะครับ ก็26 3เท่าไหร่ล่ะเนี่ยท่องสูตรคูณใช่ไหม26 3 78นะครับ26 3 78นะครับก็ใส่78เข้าไปท่องสูตรคูณลบใช่ไหมลบครับ8ลบ8ได้0นะครับ9ลบ7เหลือ2นะครับลบแล้วทำไง ลบแล้วดึงนะครับดึง8ลงมา ได้นะขั้นตอนต่อไปก็เหมือนเดิมครับ26หารกับ208ท่องสูตรคูณแม่26ให้ใกล้เคียงแต่ไม่เกิน208ครับพอดีกันได้ไหม พอดีกันได้ครับได้กี่ครั้งดี โอ้เห็นเนี่ยอะไรเนี่ย พอดีกันไหมพอดีกันนั่นหมายความว่าได้กี่ครั้งลูกได้8ครั้งนะครับได้8ครั้งโอ้ง่ายจังเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมพอสร้างสูตรคูณแล้วง่ายไหมง่ายครับเนี่ยสร้างเสร็จก็ดูเอาเลยนะครับก็ได้8ครั้งแต่ให้สร้างเองนะสร้างเองนะครับได้8ครั้งครับ26คูณ8ได้เท่าไหร่ดิ ได้208นะครับ อ๋อได้208ก็208เอาลบกันสิ เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ0นะครับมีให้ดึงอีกไหมท่องสูตรคูณลบแล้วดึงมีให้ดึงไหมไม่มีคือเสร็จอย่างเสร็จแล้วตอบเท่าไหร่ ตอบ0นะเรียบร้อยนะครับใครตอบ0นี่ตีอีกหนึ่งทีนะครับตีมือเลยนะครับย้ำอีกหนึ่งรอบตอบ0ไปอยู่ป .2 ใหม่นะคำตอบการหารยาวอยู่ด้านบนนะครับคราวนี้ตอบ 0.38 นะครับ 0.38 นะครับ 0.38 เป็นคำตอบ ได้นะครับ ดังนั้นฝากการบ้านนะครับไปในหน้าที่78ถึง79นะครับได้นะ2หน้านะครับย้ำอีกหนึ่งรอบยกตัวอย่างตัวนี้แม่25ใครท่องสูตรคูณแม่25ได้ก็ไม่ต้องเขียนสูตรคูณโอเคนะ แต่ถ้าเกิดใครท่องไม่ได้เขียนให้ครูด้วยนะครับว่า25 1 25 25 2 50แบบเนี้ย นะครับจนถึง25คูณ9นะครับโอเคไหม ได้นะครับ เหมือนกันอันนี้แม่17นะครับใครท่องสูตรคูณแม่17ได้ก็ไม่ต้องเขียนไม่ว่ากันนะครับใครท่องไม่ได้เขียนให้ครูด้วย17คูณ1ได้17จนถึง17คูณ9นะครับโอเคนะครับ ได้นะครับ ฝาก2หน้านะ78 79แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ